รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับติดตามรับชมข่าวพร้อมกันนะครับกับรายการข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับรายการข่าวที่จะรวบรวมข่าวสารที่น่าสนใจทั่วทั้งประเทศมานำเสนอต่อคุณผู้ชมนะครับในช่วงโฟกัสข่าวเด่นวันนี้คุณผู้ชมมีประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจหลากหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นข่าวสารด้านเศรษฐกิจการเมืองสังคมศิลปะวัฒนธรรมประเพณีหรือแม้กระทั่งปัญหาความเดือดร้อนปากท้องของพี่น้องประชาชนนะครับทางทีมข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online ของเราก็จะลงพื้นที่ทำข่าวและนำมานำเสนอต่อคุณผู้ชมนะครับส่วนวันนี้จะมีประเด็นข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามรับชมกันเลยครับ ชมรมทหารพรานค่ายปักธงชัยกรุงเทพมหานครได้เดินทางไปยังตำบลเริงรางอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีและตำบลท่าหลวงอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยน้ำท่วมนำถุงยางชีพมอบให้กับประชาชนช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนนำโดยนายกัมปนาทน้อยพุกรองประธานชมรมทหารพรานเทพมหานครพร้อมด้วยสมาชิกชมรมทหารพรานค่ายปักธงชัยกรุงเทพมหานครด้านนายกัมปนาทน้อยพุกรองประธานชมรมทหารพรานค่ายปักธงชัยกรุงเทพมหานครได้กล่าวว่าวันนี้เราได้มามอบสิ่งของให้กับประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมตำบลเริงรางอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีและตำบลท่าหลวงอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนื่องจากทางชมรมทหารพรานค่ายปักธงชัยกรุงเทพมหานครได้รับการประสานจากประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมบ้านเรือนของประชาชนหลังได้รับแจ้งทางชมรมทหารพรานค่ายปักธงชัยกรุงเทพมหานครจึงได้ประสานสมาชิกของชมรมทหารพรานค่ายปักธงชัยกรุงเทพมหานครเพื่อหาผู้ใจบุญที่สามารถร่วมบริจาคสิ่งของอุปโภคบริโภคเพื่อรวบรวมนำไปมอบให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนและในวันนี้ได้นำอาหารคาวหวานพร้อมด้วยสังฆทานมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวนห้ารูปเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวในนามของชมรมทหารพรานค่ายปักธงชัยกรุงเทพมหานครต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญและสมาชิกชมรมทหารพรานค่ายปักธงชัยกรุงเทพมหานครที่ได้รวบรวมสิ่งของมามอบให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้
ผมกำมนาถน้อยพุกนะครับรองประธานชมรมทหารพรานค่ายปักธงชัยสาขากรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้เรามาแจกสิ่งของให้พี่น้องประชาชน ประสบอุทกภัยที่อำเภอเสาไห้นะครับตอนนี้ก็ได้รับการประสานงาน จาก สมาชิก ของชมรมเรานะครับที่อยู่ อำเภอเสาไห้ที่ประสบ อุทกภัยน้ำท่วมนะครับได้ประสานงานไปโดยด่วน ทางชมรมก็ไม่นิ่งนอนใจนะครับ ได้เตรียม รับบริจาคจากพี่น้องประชาชนที่อยู่ใน ส่วนในเมืองนะครับ ได้รับมอบหมายมาเราก็รีบมาภายในสามหรือสี่วันนะครับก็ได้สิ่งของมามอบให้ พี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน มันอาจจะไม่มาก แต่มันก็เป็นสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆที่เราคนไทยด้วยกันสมควรจะมองเห็นจุดนี้นะครับ เราไม่มีการเมืองแอบแฝงเราทำด้วยจิตใจอาสาของชมรมทหารพรานในครั้งนี้ ในที่สุด สิ่งที่เราทำก็ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี ผมขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่อยู่ในกรุงเทพที่มอบ สิ่งของข้าวสารอาหารแห้งนะครับ มาเพื่อช่วยเหลือบรรเทาทุกข์พี่น้อง ที่อยู่ต่างจังหวัดที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยในครั้งนี้ ทางชมรมทหารพรานค่ายปักธงชัยกรุงเทพมหานครจึงขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ขอบคุณมากครับผม
ผมสุเทพแสงอ่อนครับ ผมปีฟาร์มเดือดร้อนอยู่บ้านเลขที่ ห้าทับสอง ตำบลเริงรางอำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรีได้ถูกน้ำท่วมในขณะนี้ ผมเป็นอาสาทหารพรานไปขอของยางชีพ ผู้บังคับบัญชาทหารพรานค่ายปากธงชัยดูแลผู้ที่กรุงเทพมหานคร ท่านได้มีความเคราะห์เอามาถุงยังชีพมาให้กับพี่น้องเป็นจำนวนมากเลยครับ ต้องขอขอบพระคุณณที่นี้ครับ
ครับในนามผมผู้ใหญ่สามารถทนรักษ์นะครับผู้ใหญ่หมู่บ้านหมู่ที่หนึ่งบ้านสารศักดิ์นะครับตำบลเริงรางอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรี ก็ต้องขอขอบคุณนะครับหน่วยงานจากทหารพรานปักธงชัยกรุงเทพ นะครับที่ได้นำถุงยังชีพมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ชาวบ้านสารศักดิ์ของเรานะครับจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบชุด ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับชมรมทหารพรานค่ายปักธงชัยกรุงเทพมหานครครับที่ เอาถุงยังชีพมาช่วยเหลือครอบครัวของที่ผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ ขอบคุณครับ
นามของหมู่บ้านหมู่หนึ่งชาวตำบลเริงรางนะคะขอขอบคุณทางหน่วยงานที่ได้นำสิ่งของมามอบให้กับภัยน้ำท่วมในครั้งนี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณชมรมทหารพรานค่ายปักธงชัยกรุงเทพมหานครที่นำสิ่งของมามอบให้ค่ะ
ครับและทั้งหมดนี่คือข่าวสารที่น่าสนใจนะครับที่ทางรายการสยามโฟกัสไทม์ TV online หยิบยกขึ้นมานำเสนอให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมกันนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการสยามโฟกัสไทม์ TV online ได้เป็นประจำแบบนี้ทุกวันผ่านทางสี่ช่องทางหลักด้วยกันนะครับช่องทางแรกทางเว็บไซต์สยามโฟกัสไทม์ TV online ช่องทางที่สองทางแฟนเพจ Facebook สยามโฟกัสไทม์ TV online ช่องทางที่สามทาง Facebook สยามโฟกัสไทม์ TV online และช่องทางที่สี่ทาง YouTube สยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับทีมข่าวลงพื้นที่ทำข่าวเพื่อนำเสนอข่าวสารที่มีคุณภาพให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ